สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่สามแยกหนองโพงครับ งานด่วนครับรถยางแตก รถของ อู่อำพันการช่างนะวะนี่ครับ แปลงหน้าจิก้าครับคันนี้ ใส่เกลือมาจากพี่ไม้ครับ อ่ะขนมาหมดอู่เลยครับ พอกันตัว พอก่อน ได้มันคลายก่อนค่อยขึ้นอีกมันจะหมุน
อันนี้โม่ลบเนี่ย
ใส่เกลือมาครับ
บ่ติด บ่ติด มันต้องคีบลบนี่ คีบของนั่น ติด เอา
ขนมาหมดอู่ครับ เฮียสุนทรโทรบอกครับ กำลัง ถอนกันครับ ทีมงาน
กี่มาทำไมตะกี้เนี่ย เอา โอ้ยมันหนักรถเลย ไม่ มันหนักรถไป
แป๊บมันยาวแป๊บมันยาว
แป๊บเนี่ย
แป๊บมันยาว
วัดสดรุ่นนี้สุดยอดว่ะเลี้ยงลากนี่หนีแป๊บเนี่ย
โอ้บางมือเลย
ห้อยห้อยห้อย ไอ้สับตีนกันเด้อ
ได้
10 น็อตครับคันนี้ เอาก็เอาแป๊บสันกันเลยตัวบนแอนนี่ตัว ป้าได้แป๊บสันเพี่ น้อยทับตีนกัน
รับอะไรของโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวได้เอาเลยพยายามลองเยี่ยมเนาะ ว่า
เบอร์ช่างเบอร์ไหน หาพ่อแม่
ครับ
ต่อนะ
ครับ
เพราะว่ามันวิ่งไปจำนะเดี๋ยวนี้
โอ้เห็นวิ่งกายดูอยู่
ครับครับครับ
เขามีสองหางตี
ฮะ
เขามีสองหางตีคันนี้
เตียนะ
ครับ
สมมติหกหาง
โอ้บอยหางไว้ลากเฉลยนะลากไม่โคนะบ่
เอาเปยอ่ะ
โอ้
มีหก
แซม เทคนิคอ่านรู้อย่างเอียงเนี่ย
วิ่งเกลือไปลงไหนป่า
มัน
ไปเขมร
โอ
โอ้
นะ
ตามไปบางสงามอะ
ป่าใส่หยังกลับมาบัดเนี่ยก็ตีเปล่า
ที่เปล่ากระบาด
วิ่งเกลือครับข้ามเขมรเลยคันนี้
ถ้ามีต่อกันตียัง
ออกช่องทางนี้เร็ว
อู่อำพันธ์การช่างครับมีอยู่6หางแกวะ
กูพันนี่ออกช่องคอร์ด
กูเคยเย็นนะกูบอกนี้
กูดูตลอดเลยคลิปเลย
ตัว
แม่
ขนาด295เนี่ยนี่ประมาณ11R เนี่ยนี่295เนี่ยนี่ มึงเบิ้งพวกนายห้องกระทะขนาดกระทะนายขนาดหลาย
กำลังนอนอยู่ครับ
นี่เนาะ
เฮียแกโทรบอก รีบมาเลย
มีแต่พี่บ้าเนาะ อ๋อ มีแต่บ้าพลังเนาะ
นี่ครับ
เรามา
บางนี้มันดีดมันดีด ดีดเรา
แตกอยู่ตรงด่านตำรวจพอดีครับ
แก่บ่แก่บ่
วันนี้ตำรวจไม่ตั้งด่าน
ดีดเรา
นี่รักแก่บ่มันจะบาได้ที่เขา
ขาแกมียางไหลพอดีครับ
เราไว้เราจะเป็นของดีไร พ่อแม่
ดีๆเด้อถือกัน
ว้าว เดี๋ยว เป้า
ตั้งครับลงมานี่จักหน่อย ใจไปดีเด้อ
นี่ลูกไม้ลงมาแล้ว นี่เลี้ยวบักแซมพวงเอาขึ้นนะ
ลูกน้องเมาแล้วครับ วันนี้ไป เช็คช่วงล่าง
เอา
ทีมงานโตเจริญทรัพย์มาครับ สามคัน ยังไม่เสร็จครับเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนอะไร
ขึ้นต้นขึ้น ขึ้น
ร้อย น้ำมันมันแตกไปเบิ่งเด้อ
เบิ่งให้ดีเด้อ
โอ้ยมันลอยแล้วต้น แม่นแล้ว
พอแล้วก็พอ
ปลาแล้วหลอกเบรกไว้บ่
ตัวแล้ว
พอแล้วก็พอ
ลอยแล้วเขาหลอกเบรกไว้แล้ว
อีเลียยังบ่สลายตัวมากินเหล้าอยู่
พากันไปกินเลยนะ
ถ้าเกิดสลายตัวแล้วเดี๋ยวบ่ได้อีกที่ดอก
เราพากันกินเหล้ากันอยู่
เดี๋ยวตัว
กระโด
เฮียสุนทรแกโทร ว่าโอ้ช่างละหมาดไม่มีใครไปเลยเพิ่นวะ
หาเจ้ ว่าจะแป๊บนึงว่ะ
พวกผมกำลังกินสลายตัวพอดี
นี่เลยเจ้
กำลังกี่พากันกลับ
ครับ
ลูกและลูกพี่ออกมาว่า ไอ้ รถยางแตกกันมา
ยกน้ำให้ลูกพี่คือเกียงกว่ายางไงเนี่ยเนาะ
นะ
ยาว
โอ้ยบอกลมสบาย
พวกเขาท่าหรอก
เอา
ขึ้นรวมไปเนี่ยอ๋อ
ปั่นไล่แล้ว
ขึ้นรวมเนาะ
มันเลยแก๊สมาเลย
เป็นไหนตอน
รวมมาตัวนึงรวมหลังไหน
เนี่ย
รวมไหมรวม
ให้เราขึ้นได้ไหม ให้เราขึ้นเลย
บอกหน่อยเดี๋ยวขายออกเวียนขึ้นอายุ
ให้เขาขึ้นมันขึ้นเขา
ขึ้นรวมครับ
คิมล็อกบ่ได้เอามาขีบสายวันเลยเพราะสู้เส้น
ขันเอาฟังนี่ลองขันมันดันเขามันก่อน
เดี๋ยวผม
รวมตัวนึงว่ะ
ข้างวันยังแล้ว
ได้วันละเจ๊กเสี่ยวบา
ครับ
วันละเจ๊กเสี่ยว
มัน อาทิตย์ละ2 เที่ยว
โอ้ คนเกลือไปเขมรมาดิ เขมรมึง บ่แม่ตอน คันตัวนี้ไหมคันตัวผูมันไหม
เรือตรงหาดโล
เออ
อย่าเรียกผมเลยพี่ผมเค็ม นี่แหละผมจำไว้น้อง
เกลือ
อือโอ้ยแม่มันขาดดิถอยมาเลยถอยตื่นน่ะ
มันหนักกี่ขาดแล้ว
เจ้า
ไม่หนักไม่ขาดแต่นั้น
ดีเลยพี่บาท
กันยังเอามันไหลตัวอยู่
ดียังค่ะ
เข้มปีเลยดิชีวิตตอนตัว
ไหนก็ยอม
เพียวๆเลยดิ
บอกที่ไหนว่า
เบานะ
มันเป็นน็อตไอ้น็อตเลดอ่ะ
เป็นน็อตยังกับบ่า
นะ
น็อตเลียดดิ
เลดมันเป็นเลด
อู้ ตัวลอยครับ
พอเด้งแล้วพอเด้งแล้ว
วิ่งเกลือข้ามเขมรครับคันนี้
ไปเพื่อ
เรา
มันยังที่อยู่แต่มันจะไปนาน
เราประมูลได้ติเราคือได้ไปแล่นไกลแท้
ก็แกก็วิ่งมาหลายปีเลย
โอ้วิ่งหลายปีแล้ว
วิ่งมา7-8 ปีแล้ว
เพื่อมันหลุดไปแล้วก็ถอดเสีย
เท่าไหร่ครับนี่ค่าเสียหายนี่
ไปวัดที่ตามกระเมียน
มันจะ600ก็ได้ครับ
600
โอ้ย
จะทำ
อย่าว่าน้ำหมักกับเหม็นเว้ย
ต่างแม่หอยมาขับรถ
ยำน็อตก่อนครับ
มันเด้งกับพอ
ช่างตุนมาเปลี่ยนยางให้ผมหน่อยผมจะข้ามคอมเมนต์แล้ว
มันเด้งกับพอบาน
มันติขาดอย่าปากันมักย่อง
ขาดนี่
เป็นตัวเดียวเลยสุดยอดเขาเด้งเสียวเขาแห้งแบบ
ขาดขาดขาดเลย
อีกน้อยน้อยน้อย มัดเดียว อ๋อ
ฮะ กี่บาทนะ มี500จบแล้วครับ
เอายางมาใส่ โอ้นี่ผ้าใบแล้ววะนี่ บ่น่า
ไปเหรอวะเนี่ย
<laughs> อ่ะยางอะไรสมิละ เบิ่งหัวสอนมันเด้อ
อันนั้นอยู่บน ไม่นะ ครับ
รถหมดแล้ว อีกรถนึง เดี๋ยวอาจารย์นะ ข้างหลังอ่ะ
นี่ก็ยางในข้างหลังน่ะ ละ
เดี๋ยว
เนี่ยเก็ดค่อยๆได้อมันถือเกี่ยวหน่อยมันขันยากเลย
บ่ต้องยกบ่ต้องยกบ่ต้องยก บ่ต้องยกบ่ต้องยก
เอาไฟส่องใกล้ๆแน่ๆ ต้องใส่ซ้อนให้ตรงกันครับไม่งั้นก็ตรงข้ามกัน เพราะว่าเวลาเติมลมนี่จะ ยากครับ
ต้องลอยนะครับ
ครับ ครับ
อ๋ออยู่วงเวียน
วงเวียนทับสบายพุ่นละ
เอ
ไม่แต่แรง
อเลยวงเวียนไปหน่อยหนึ่งซ้ายมือ
อยู่ขวามือของผมอยู่ขวามือ
ขวามือบ่
ครับร้านสำรถ
แต่เรามี เราได้เราจะใช้บริการกันเรื่อยๆ
ครับผม เห็นวิ่งอยู่ผมก็เอารถ อู่นี่เขาวิ่งหยังเนาะวะอู่ของพันนี่วะ
ผมมันไม่ค่อยได้มาตรงนั้นแต่ว่าเขามาทีแต่พว้กคนนอกเนี่ยเขาวิ่งประจำ
โอ โอ้เขาวิ่งประจำ
เลียนไปเลียนมาแม่งโอตาแตกตุ้ม
อะไร
ยางเป็นตุ้มฮะเป็นตุ้ม
ไม่มี
มีด โอ้มีดมีบ่ล่ะรวยมีมีดบ่รวย
หารถเด้
นี
ถ้าไม่เอาจะหน่อยเองนะ
่ โอ้ปาดเขาบ่
เอาออกเลยเอาแต่กระทะครับ
ฮะ
เอาแต่กระทะครับ
มันบอกมันไม่มีอะไรงัดเลย
บ่ปาดตัวนี้ออกเลยวะ
จะปาแต่ตัวนั้นออกนะ
ปาดเข้าไหม
อย่างเราที่พอได้
ฮะ
ปาดเขาว่ามันมีหลวดนำ
อันนี้มันไม่มีลวดเลย ลวดมัน เป็นยันเฉย
มีดบ่มีติรวย อร่อย
บอกขาดดอกไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
อืม
ทำลากไปเถอะ ขามดี
เอานั่นมามัดนี่เอาตัดเสือกมามัดไปกันเลย ตัดเสือกมามัดไปพวกมันเขาลูกโตนี่เมีย
โอ้
อืมแม่นอยู่
จะไปปะ เดี๋ยวผมอันนี้ ว้าว
พี่เชือกพี่
ไปใหญ่ไหมถ้าเสียเขามัดยางให้ฝาเราดู ว่า อันนี้เสียกไม่เห็นใจกันในวัดเฮียนี่
โอ้เชือกดีแท้
ใส่ครับ
ดีกับทางมันเอาเลยตัดเลย
โอ้ย
โอ้ยเชือกงาม
ดีไอ้ไม่
งามโพด
ตัดเลย
ของฟรีป่ะ
ฮะ
ของฟรี
ของพี่บ่
ตัดได้บ่
มาจากโรงงาน
ตัด
โอ้
ตัดได้มีบ่มี
ตัดแต่ขอบเหล็กนี่เอามาพอขอบเหล็ก
ขี้เหม
จะไปห้อย
ขี้ไม่อยู่ ขี้เหมว่าขี้
เอาข้อแต่ขอบเหล็กกับขาดดอกเกี่ยงตำหนิ เป็นเนี่ย
รถหล่อครับคันนี้แปลงหน้าจิก้าครับ โอ้สติกเกอร์พิทินนะนี่ครับนี่ แรงจัดสัมผัสได้นี่ แปลงหน้าจิก้าอย่างหล่อครับ อู้ คันนี้นี่ เห็นบ่อยครับ ในคลิปหลายๆคลิป
ขันคนออกคนยากกูเนี่ย กูก็สื่อแทนตรงผม
จะเสร็จแล้วครับ เหลือย้ำแน่น
เอามูกับเด็กกูสื่อแทนบางลุง
ผมหาอะไรบ้าง เอา
บอกเลยมึงดักเลยเนี่ย ก็นี่มึงออกมึงเก่ากันไหมมึงเก่ากัน
ไปเขมรไปทางไหนป่า
แล้ว
ไปทางไหนไปเขมร
ก่อนจะวิ่งนี่แหละวิ่งไปบุรีรัมย์นี่แหละออกกระสังออกไปบุรีเชษเลย
โอ้
ช่องซาตะกูนี่บ่
ไม่เป็นคนละสาย
ตรงนี้ไปช่องไหนกัน
ไป
บ้าน
วังสงาม
มันออกเหล้าตัวนั้น
ฟาดทองจอมไหม
ช่องสังงำกับปราสาท บอก
หมอมันปราสาทอยู่ฝั่งนู้น
ผู้ขันช่องสังงำ
ทองสาม
ผู้สิง
มัน
ผู้สิง
ใกล้ผู้สิงนั่นละ
ผู้สิง ผู้สิงช่องสังงำผู้สิง
ไป เด็ดขาด
ช่องสังงำคือผู้สิง ช่องจอมคือปราสาท ปักนะได้บอสปักเดียว พอ
คายออกมันขาดตัวหนึ่งครับ
อันตราย
เรื่องธรรมชาติครับ ยางยางเยิงๆนี่ครับ ยางแตกยางรั่วยางใหม่ๆก็ระเบิดครับ
อีก
โอ้ แน่นครับแน่น แน่นกว่าบล็อกลมครับถ้าหัวเนาเนี่ย ไว้ใจได้อยู่ครับ
ยิง ได้ปะ
ไหน
พอ
โอ
แล้ว
้ ขึ้นโหนนี่รู้เรื่องครับ
ยิง
เดี๋ยวมีเวลาถึงให้ป๋าแกไปเปลี่ยนครับตัวที่มันขาด แก้ไขสถานการณ์ไปก่อน
ตึ๊บเดี๋ยวเนาะ แบบตึ๊บเด้
เออแต่มันปักมันเป็นมันเอาเลย
มันมีเสียงอยู่เนี่ย เดือดตะพูดขาด
เอา ยิง โอ้
นี่ใจนี่กูอยากตะพูดขาดนี่แหละ
เรียกสองตัว เพราะว่า ขันปัญหานะ ว่าได้การใส่ ยิง ยิง
ช่วงนี้งานอู่เยอะมากเลยครับ
ทางปันขวามันจะ
ประกอบเกียร์ทำเครื่อง แล้วก็เช็คช่วงล่างครับใกล้เปิดฤดูกาลแล้วครับวิ่งอ้อย
เดี๋ยวพูดถึง
เดี๋ยว
พี่ไม้ครับปีนี้
ขาดอีกเพื่อมาได้เลย
ฤดูกาลความหวาน
พูดหนักแบบพูดบอกเลยนะ
พรุ่งนี้ประกอบเกียร์2ลูกครับแล้วก็ เช็คช่วงล่างอีก3คัน
ไป
เย็บ
ไป
เอ้ยนี่อยู่แท้นี่ บัง เอา ที่บังนี่ อีก
เฮ้ย
อีก อีก
ยิง
อีกอีก
แล้วแน่นก็เพราะ
เดี๋ยวว่าจะว่า
เอาดีๆเอาดีๆจะให้มันขาดนะ
มันใกล้กันในต้นมันจะขาดได้
อีกอีกอีก อีก
พอ
พออย่ามักย่อง
เอาตัวนี้ย่ำสองตัว ย่ำตรงขามพอ
หนึ่งสอง มา
พอ
พอ ให้กูล้างก็ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ครับผม
บอลไม่ใช่
หนึ่งสอง เอาให้ได้ปักหนึ่ง เอาเขามาอีกเอาเขามาอีก เอา
ไม่ได้บอกนั้นคืน
บ่ได้
พอแล้วมันแน่นแล้วละ
เอาให้ได้อันหนึงปักหนึ่ง พอปักเดียว หนึ่งสอง พอ ไปลงมาแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ